Predictingmodels for obstructive sleep apnea by age, sex, and body mass index.
ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้น หรือ Obstructive Sleep Apnea เป็นภาวะที่ผู้ป่วยหยุดหายใจขณะนอนหลับ เนื่องจากมีการอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบน ส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดภาวะขาดออกซิเจนเป็นระยะๆ
ผู้ที่มีภาวะนี้มักมีอาการกรนเสียงดัง หยุดหายใจเป็นพักๆขณะนอนหลับ และง่วงกลางวันอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังสามารถส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว เช่น ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคเบาหวาน สาเหตุหลักๆ มาจากกล้ามเนื้อคอที่อ่อนแรงขณะหลับ ภาวะอ้วน หรือโครงสร้างกระดูกขากรรไกรที่ผิดปกติ ในการรักษาสามารถเริ่มจากการปรับพฤติกรรม เช่น ลดน้ำหนัก นอนตะแคง หรือใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจแบบ Continuous Positive Airway Pressure หรือที่เรียกกันว่า CPAP เพื่อป้องกันทางเดินหายใจตีบ และในบางกรณีที่โครงสร้างทางเดินหายใจมีความผิดปกติ อาจต้องพิจารณาการผ่าตัดค่ะ ในปัจจุบันการวินิจฉัยภาวะนี้จำเป็นต้องใช้การตรวจ Polysomnography หรือที่เรียกว่า PSG ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงและเข้าถึงยาก ทำให้เกิดความล่าช้าในการรักษา
งานวิจัยนี้จึงมีเป้าหมายในการพัฒนาเครื่องมือคัดกรองความเสี่ยงที่ใช้งานง่ายและรวดเร็ว โดยมีตัวแปรพื้นฐาน 3 ตัวที่หาได้ง่ายในทางคลินิก ได้แก่ อายุ เพศ และ BMI ซึ่งช่วยระบุกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็น OSA ระดับปานกลางถึงรุนแรง ซึ่งมีค่า AHI มากกว่าหรือเท่ากับ 15 ก่อนส่งเข้ารับการตรวจ PSG ต่อไป
การวิจัยครั้งนี้เป็นการศึกษาเชิงสังเกตการณ์ย้อนหลัง Single Center Retrospective Observational Study เพื่อสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยเสี่ยงที่มีอยู่แล้วกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โดยใช้ข้อมูลการตรวจ PSG ที่ผู้ป่วยเคยได้รับตามปกติ มีกลุ่มตัวอย่างผู้ป่วยจำนวน 9,422 คน ที่เข้ารับการตรวจ PSG ณ ศูนย์แห่งเดียวในประเทศไต้หวัน ระหว่างปี ค.ศ. 2015 ถึง 2020 ในส่วนของผู้เข้าร่วมวิจัย เกณฑ์การคัดเลือกได้แก่ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ไม่เคยได้รับการรักษาภาวะ OSA ไม่ได้รับการบำบัด CPAP และมีเวลารวมในการบันทึก PSG น้อยกว่า 4 ชั่วโมง สำหรับการประเมิน ผู้เข้าร่วมทุกคนได้รับการตรวจ PSG แบบเต็มคืน พร้อมทั้งได้รับการประเมินเบื้องต้นโดยพยาบาล รวมถึงการตอบแบบสอบถาม Berlin Screening Questionnaire เพื่อประเมินความเสี่ยงของภาวะ OSA นอกจากนี้มีการวัดส่วนสูง น้ำหนัก ค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ณ เวลาลงทะเบียน
Polysomnography หรือ PSG เป็นการตรวจวัดการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายขณะนอนหลับอย่างละเอียดตลอดคืน ในห้องปฏิบัติการเฉพาะทางโดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเวลา ซึ่ง PSG ถือเป็นมาตรฐานสากลในการวินิจฉัยและจำแนกความผิดปกติขณะนอนหลับ เพื่อคำนวณดัชนี Apnea Hypopnea Index หรือ AHI
การคำนวณค่า AHI ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความรุนแรงของภาวะ OSA โดยเป็นจำนวนรวมของภาวะหยุดหายใจและหายใจแผ่วลง ต่อชั่วโมงการนอนหลับทั้งหมด ซึ่งจำแนกระดับความรุนแรงของภาวะ OSA ออกเป็น 4 ระดับได้แก่ ถ้าค่า AHI น้อยกว่า 5 ไม่มีความรุนแรง ค่า AHI ระหว่าง 5 ถึง 15 มีความรุนแรงเล็กน้อย ค่า AHI ระหว่าง 15 ถึง 30 มีความรุนแรงปานกลาง และค่า AHI มากกว่าหรือเท่ากับ 30 มีความรุนแรงในระดับรุนแรงค่ะ สำหรับการบันทึกข้อมูลการนอนหลับในงานวิจัยนี้ ใช้ระบบบันทึก Embla N7000 ซึ่งผลิตโดยบริษัท Medcarefax จากเมืองเรคยาวิก ประเทศไอซ์แลนด์ โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับเป็นผู้ดูแลและควบคุมการบันทึกตลอดการตรวจ ในการดำเนินงานวิจัยในครั้งนี้ ได้รับการอนุมัติด้านจริยธรรมจาก Taipei Medical University Joint Institutional Review Board ผู้เข้าร่วมทุกคนได้รับการชี้แจงรายละเอียดของการศึกษา และลงนามในหนังสือแสดงความยินยอม ทั้งนี้คณะกรรมการอนุมัติให้ทำการศึกษา โดยใช้การวิเคราะห์แบบทุติยภูมิของชุดข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ในส่วนของวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองในงานวิจัยนี้ ประกอบด้วยอายุ เพศ และค่า BMI โดยแบ่งผู้ป่วยออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อใช้ในการทำนาย กลุ่มที่ 1 คือไม่มีความรุนแรงถึงเล็กน้อย มีค่า AHI น้อยกว่า 15 และกลุ่มที่ 2 ความรุนแรงระดับปานกลางถึงรุนแรง มีค่า AHI มากกว่าหรือเท่ากับ 15 แบบจำลองถูกสร้างโดยโปรแกรม Statistica Statistica คือซอฟต์แวร์สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติ ใช้สำหรับวิเคราะห์สถิติพื้นฐานและสถิติขั้นสูง สร้างโมเดล Machine Learning เช่น Artificial Neural Network และ Logistic Regression เป็นต้น ทำ Data Mining เพื่อทำนายว่าใครเสี่ยงมีภาวะ OSA รุนแรง ทำกราฟวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพยากรณ์ด้วย ROC Curve เพื่อประเมินความสามารถของโมเดลแบบ Classification ซึ่ง Statistica เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย และมี Graphical Interface ทำให้ไม่ต้องเขียนโค้ด แบ่งข้อมูลออกเป็น 2 กลุ่ม 1. ข้อมูลต่อเนื่อง ได้แก่อายุ และค่า BMI นำเสนอด้วยค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2. ข้อมูลเชิงหมวดหมู่ ได้แก่เพศ นำเสนอด้วยจำนวนและร้อยละ การทดสอบสำหรับข้อมูลเชิงกลุ่ม ใช้ Fisher's Exact Test เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเชิงหมวดหมู่ 2 ตัว เช่น มีภาวะ OSA รุนแรงไหม ใช่ ไม่ใช่ ใช้ Chi-square เพื่อตรวจสอบความแตกต่างเชิงสถิติระหว่างตัวแปรเชิงหมวดหมู่ เช่น เพศมีผลต่อระดับภาวะ OSA หรือไม่ ใช้ T-test เพื่อเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปรต่อเนื่อง ระหว่างกลุ่มผู้เข้าร่วมที่มีภาวะ OSA ระดับไม่รุนแรงถึงปานกลาง กับปานกลางถึงรุนแรง ใช้ ANOVA แบบ One Way เพื่อตรวจสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยเมื่อมีข้อมูล 3 กลุ่มขึ้นไป เช่น เปรียบเทียบอายุกับความรุนแรงของภาวะ OSA ทั้ง 4 ระดับ และถ้า p-value น้อยกว่า 0.05 ถือว่ามีความแตกต่างทางสถิติค่ะ
P-value คือความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพื่อบอกว่าผลต่างนั้นมีความหมายจริงหรือเกิดขึ้นแบบสุ่มค่ะ เช่นผู้ป่วยภาวะ OSA กลุ่มที่ 2 มีค่า BMI สูงกว่ากลุ่มที่ 1 ซึ่งโปรแกรมคำนวณได้ p เท่ากับ 0.01 นั่นหมายความว่าค่า BMI ของผู้ป่วยกลุ่มที่ 2 สูงกว่าจริงไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ
งานวิจัยนี้ใช้โปรแกรม Statistica เพราะมีโมดูล Neural Network ในตัว ตั้งค่า Cross Validation ได้ เหมาะกับข้อมูลทางการแพทย์ที่ต้องการวิเคราะห์ทางสถิติ Development and Validation of Predicting Models มีการสร้างแบบจำลองการทำนายแบ่งเป็น 2 ประเภท แบบจำลองแรก การถดถอยโลจิสติกหรือ Logistic regression เป็นวิธีการทางสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลพหุตัวแปรเชิงเส้น จะใช้สมการเชิงเส้นเพื่อประเมินความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนำเข้า ได้แก่ อายุ เพศ และค่า BMI กับความน่าจะเป็นของการเกิดภาวะ OSA ระดับปานกลางถึงรุนแรง จากนั้นแปลงผลลัพธ์นั้นผ่านฟังก์ชันโลจิสติกให้อยู่ในช่วงความน่าจะเป็น 0 ถึง 1 แสดงในรูปของ Odds Ratio หรือ OR แสดงถึงขนาดของความเสี่ยงจากแต่ละปัจจัย ซึ่งถ้าค่า OR มากกว่า 1 แปลว่าปัจจัยนั้นเพิ่มความเสี่ยง แต่ถ้าค่า OR น้อยกว่า 1 แปลว่าลดความเสี่ยง แบบจำลองที่ 2 โครงข่ายประสาทเทียม หรือ Artificial Neural Network เป็น Machine Learning Algorithm ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่เป็นเชิงเส้น และมีความซับซ้อนของอายุ เพศ และค่า BMI กับภาวะ OSA ได้ ใช้โครงสร้างแบบ Feed Forward ข้อมูลไหลไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่มีการวนกลับเหมือน Recurrent Neural Network แล้วฝึกด้วยอัลกอริทึม Backpropagation ปรับน้ำหนักของโครงข่ายเพื่อให้ทำนายแม่นขึ้น โดยเปรียบเทียบผลลัพธ์ที่โมเดลทำนายกับค่าจริง แล้วส่งสัญญาณย้อนกลับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่เรียกว่า Multilayer Perceptron หรือ MLP นั่นเอง Artificial Neural Network ประกอบด้วย 1. Input Layer ข้อมูลนำเข้า เช่น อายุ เพศ และค่า BMI 2. Hidden Layer มีการใส่ Bias Term ให้กับทุกชั้นของเครือข่ายประสาทใน Multilayer Perceptron และจำนวนนิวรอนถูกตั้งไว้ตั้งแต่ 1-50 ตัว และ 3. Output Layer คือผลลัพธ์ ได้แก่ค่า AHI มากกว่าหรือเท่ากับ 15 หรือไม่ ชุดข้อมูลถูกแบ่งเป็น Training Testing Set 80% และ Independent Validation Set 20% ข้อมูลในชุด Training Testing ใช้เพื่อประเมินความสามารถของโมเดล Logistic Regression และ Artificial Neural Network ในการนำไปใช้กับข้อมูลใหม่ โดยใช้เทคนิค 5-fold Cross Validation 5-fold Cross Validation คือการแบ่งข้อมูลเป็น 5 ส่วน และทดสอบทีละส่วน 5 รอบ แล้วเอาค่าเฉลี่ยเป็นผลลัพธ์สุดท้าย ทำไมต้องใช้ 5-fold Cross Validation 1. ลด Overfitting ทำให้โมเดลไม่จดจำข้อมูลชุดเดียวมากเกินไป 2. ใช้ข้อมูลได้คุ้มค่า ทุกข้อมูลทำหน้าที่ทั้ง Train และ Test และ 3. ได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือค่ะ ประเมินความสามารถในการทำนายแบบจำลองจากค่า Area under the ROC Curve ความแม่นยำ ความไว ความจำเพาะ และค่าทำนายผลบวกและผลลบ จากตาราง พบว่าทั้งสองแบบจำลองมีความสามารถในการทำนายที่ดี และมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน โดยจากค่า AUC แสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการจำแนกผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อภาวะ OSA ได้ดีในระดับสูง และค่าความไวสูง สามารถระบุผู้ป่วยภาวะ OSA ตัวจริงได้ดี ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของเครื่องมือคัดกรองในทางคลินิก Receiver Operating Characteristic Curve หรือที่เรียกว่า ROC Curve เป็นกราฟที่ใช้ประเมินความสามารถของแบบจำลองในการจำแนกผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อภาวะ OSA ออกจากผู้ป่วยที่ไม่มีความเสี่ยง ยิ่งเส้นโค้งอยู่ชิดมุมซ้ายบน แบบจำลองยิ่งแม่นยำสูง โดยค่าที่ใช้สรุปประสิทธิภาพรวมคือ Area under the curve ยิ่งค่า AUC เข้าใกล้ 1 แสดงว่าแบบจำลองมีความสามารถในการทำนายได้ดี จากรูปภาพแสดงผลการทำซ้ำ 5 รอบ บนชุดข้อมูลฝึกฝนและทดสอบเพื่อวัดความเสถียรของแบบจำลอง โดยเส้นโค้งสีต่างๆ 5 เส้น แสดงผลของแต่ละรอบ เริ่มจากกราฟ A ด้านซ้าย เป็น ANN Training Set ค่า AUC ประมาณ 0.808 ถือว่าสูงมาก สามารถเรียนรู้และจดจำความสัมพันธ์ในข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และค่า SD ต่ำเพียง 0.004 แสดงว่าการฝึกแต่ละรอบมีความสม่ำเสมอสูง ต่อมาในกราฟ B ด้านขวาเป็น ANN Testing Set บนข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ค่า AUC ประมาณ 0.808 ใกล้เคียงกับชุดฝึกฝน แสดงว่าแบบจำลอง ANN ไม่เกิดภาวะ Overfitting สามารถทำนายกับข้อมูลใหม่ได้ดี
ภาวะ Overfitting เป็นภาวะที่แบบจำลองทางสถิติหรือโมเดล AI เรียนรู้จากข้อมูลฝึกฝนมากจนเกินไป ทำให้จดจำข้อมูลแทนที่จะเข้าใจรูปแบบจริง เมื่อนำไปทดสอบกับข้อมูลใหม่ จะทำให้มีประสิทธิภาพลดลง เพราะไม่สามารถสรุปผลข้อมูลนั้นได้ค่ะ
ในส่วนของกราฟ C ด้านซ้าย เป็น LR Training Set ค่า AUC อยู่ที่ 0.802 ถือว่ามีประสิทธิภาพดี จำลองความสัมพันธ์เชิงเส้นได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายกราฟ D ด้านขวา LR Testing Set ค่า AUC ประมาณ 0.801 และมีความคงที่ แสดงให้เห็นว่าแบบจำลอง LR มีความเสถียรสูง และสามารถทำนายข้อมูลใหม่ได้ดีเช่นกัน การประเมินประสิทธิภาพขั้นสุดท้าย Independent Validation Set ซึ่งเป็นข้อมูลชุดอิสระที่ไม่เคยถูกใช้ในการฝึก หรือปรับแบบจำลองมาก่อน โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด 2,094 คนค่ะ จากกราฟที่เห็นจะมีเส้นอยู่ 2 สี เส้นสีชมพู แทนแบบจำลอง ANN ซึ่งได้ค่า AUC เท่ากับ 0.807 ถือว่าสูงมาก แสดงว่าสามารถจำแนกผู้ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะ OSA ได้ดี และเส้นสีฟ้าแทนแบบจำลอง LR ซึ่งได้ค่า AUC เท่ากับ 0.806 ซึ่งถือว่าสูงมากเทียบเท่ากับแบบจำลอง ANN จะเห็นได้ว่าค่า AUC ของทั้งสองแบบจำลองต่างกันเพียง 0.001 ซึ่งแปลว่าความสัมพันธ์ของตัวแปรได้แก่อายุ เพศ และค่า BMI มีแนวโน้มเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้น linear relationship นั่นเอง ดังนั้นถึงแม้แบบจำลอง LR จะมีความซับซ้อนน้อยกว่าแบบจำลอง ANN แต่สามารถทำนายผลได้ดีเช่นกัน จากผลการวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยง เมื่อเปรียบเทียบอายุ เพศ และค่า BMI ของกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะ OSA ระดับปานกลางถึงรุนแรง กับกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะ OSA ไม่มีความรุนแรงถึงเล็กน้อย พบว่ามีสัดส่วนเป็นเพศชายสูงกว่า อายุเฉลี่ยมากกว่า BMI เฉลี่ยสูงกว่า มีคุณภาพการนอนหลับแย่กว่า โดยมีเวลานอนทั้งหมดสั้นลง ประสิทธิภาพการนอนหลับต่ำลง และระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนเฉลี่ยต่ำลงตามลำดับค่ะ ต่อมาเป็นผลการวิเคราะห์ด้วยการถดถอยโลจิสติกพหุตัวแปร การวิเคราะห์นี้ใช้เพื่อหาปัจจัยเสี่ยงที่เป็นอิสระต่อการเกิดภาวะ OSA ระดับปานกลางถึงรุนแรง มีการควบคุมตัวแปรร่วมด้วย พบว่ามีอัตราส่วนความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะ OSA ระดับปานกลางถึงรุนแรงดังนี้ 1. เพศหญิงมีความเสี่ยงลดลงอย่างมาก มีโอกาสเกิดเพียง 0.28 เท่า เมื่อเทียบกับเพศชาย 2. ทุกๆการเพิ่มขึ้น 1 ปีของอายุ จะเพิ่มโอกาสเกิด 1.04 เท่า และ 3. ทุกๆการเพิ่มขึ้น 1 หน่วยของค่า BMI จะเพิ่มโอกาสเกิด 1.27 เท่า จากผลการศึกษา พบว่าแบบจำลองที่สร้างขึ้น โดยใช้ตัวแปรพื้นฐาน 3 ตัวได้แก่ อายุ เพศ และค่า BMI สามารถทำนายความเสี่ยงของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกลั้น หรือภาวะ OSA ระดับปานกลางถึงรุนแรง ได้อย่างมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ ซึ่งแบบจำลองนี้สามารถใช้เป็นเครื่องมือคัดกรองเบื้องต้น มีความเรียบง่ายและราคาไม่แพง เพื่อช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ สามารถประเมินความเสี่ยงของผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว และเป็นระบบมากขึ้น นำไปสู่การคัดกรองและส่งต่อผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูง เพื่อเข้ารับการตรวจ Polysomnography หรือ PSG เพื่อยืนยันการวินิจฉัยได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยนี้มีข้อจำกัดบางประการค่ะ เนื่องจากข้อมูลที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองมาจากศูนย์เดียว และอยู่ในกลุ่มประชากรชาติพันธุ์เอเชียเท่านั้น ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าแบบจำลองนี้สามารถนำไปใช้ได้อย่างกว้างขวาง จึงควรมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมในประชากรกลุ่มอื่น ๆ และในหลายศูนย์มากขึ้น เพื่อยืนยันความเที่ยงตรงและความแม่นยำของแบบจำลองนี้ ก่อนที่จะนำไปใช้จริงในทางคลินิกอย่างแพร่หลายต่อไปค่ะ และนี่คือแหล่งอ้างอิงข้อมูลค่ะ